นี่ตัว กันกระเป๋านะครับเป็นตัวแหลกกระเป๋าข้างนะครับ ใส่ กระเป๋าเฉยๆนะฮะไม่ใช่ใส่ปี๊บนะฮะถ้าไม่ใส่ปี๊บไม่เหมาะนะฮะถ้าเป็น พวก CRF อย่างเงี้ยฮะ จะไว้กันกระเป๋าด้านข้างไม่ให้มันหุบเข้าหาด้วยตัวรถนะฮะประมาณนั้นครับหลักๆการใช้งานเนี่ยฮะจะมีด้านข้างสองข้างแล้วก็มีตัวค้ำกลางนะฮะ น็อตยาว เปลี่ยนใส่กับแหลกท้าย ที่เป็นของ MotoSkill เท่านั้นนะครับถึงจะใส่ได้นะครับ แล้วก็มีน็อต แหลกข้างเนี่ยฮะ แหลกท้ายเนี่ยฮะเราต้องถอดน็อตเดิมที่อยู่ในตัวรถออกก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วเราก็น็อตให้มาจะเป็นน็อตยาว ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป ตัวที่เป็นหูอย่างเงี้ยอยู่ด้านหน้านะครับตัวที่เป็นเดือยอย่างเงี้ยอยู่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็ใส่บูทเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ใส่ทับ ชุดหลังใช้น็อตตัวเดิมนะฮะที่ถอดจากรถเมื่อกี้ ให้เข้าที่ก่อน นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ไปใส่อีกข้าง ถอดน็อตเดิมออกครับ ติดตั้งใส่บูทเหมือนกันเลยครับแล้วก็ทาบ ตัวแหลกข้างทับเข้าไป แล้วก็ขันน็อต ติดตั้งไม่ยากนะครับ ขันประคองไว้ก่อนนะครับทั้ง4ตัวนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่นนะขันประคองไว้ก่อนง่ายขึ้น ของไว้ ตัวนี้จะใส่ได้ทั้งท่อเดิมท่อแต่งเลยนะครับ ขันประคองไว้เลยขันให้แน่นเลย พอติดตั้งเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ พอติดตั้งเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะติดตั้งเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับแหลกท้ายนะฮะ แหลกข้าง CRF 300L นะฮะ ใส่ได้ทั้ง Rally และทั้งตัว L นะครับ เฉพาะตัว300นะครับตัว250ไม่มีนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้ครับผม